เรียนแพทย์ได้เป็นหมอ เรียนอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ No สวีดัสสวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นนะคะในช่อง Nun Ni Nan Non นะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็อยากจะบอกว่า เรียนแพทย์ได้เป็นหมอ เรียนอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ No เอาละค่ะทุกคนและวันนี้นะคะนุ่นก็จะมาพูดถึงค่าเทอมของคณะแพทยศาสตร์นะคะ ในแต่ละมหาวิทยาลัย ซึ่งนุ่นได้รวมมาทั้งหมด 22 มหาวิทยาลัยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ค่าเทอมนะคะจะอยู่ที่ 21,000 บาทต่อเทอมนะคะ 2. มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ 21,100 บาทต่อเทอมค่ะ 3. มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ปี 1 นะคะ 3,000 บาทต่อเทอม ปี 2 ถึงปี 6 นะคะ 10,000 บาทต่อเทอมค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ค่าเทอมนะคะในปี 1 นะคะจะ 3,000 บาทต่อเทอม ในปี 2 ถึงปี 3 จะ 10,000 บาทต่อเทอมนะคะ และในปี 4 ถึงปี 6 นะคะ จะอยู่ที่ 120,000 บาทต่อเทอมค่ะ 4. วิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระมงกุฎเกล้านะคะ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ จะอยู่ที่ 24,000 บาทต่อปีการศึกษานะคะ 5. วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะคะ ในปี 1 นะคะจะ 3,000 บาทต่อเทอม ปี 2 ถึงปี 6 ก็จะ 10,000 บาทต่อเทอมค่ะ 6 นะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ คณะแพทยศาสตร์ค่าเทอมจะอยู่ที่ 28,000 บาทค่ะ 7 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ คณะแพทยศาสตร์หลักสูตรนานาชาตินะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 495,000 บาทต่อเทอมนะคะ 8 มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ต่อปีการศึกษาก็จะอยู่ที่ 550,000 บาทต่อปีการศึกษานะคะ 9 มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ อยู่ที่ 20,000 บาทต่อเทอมนะคะ 10 มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ 18,000 บาทต่อเทอมนะคะ 11 มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ตลอดทั้งหลักสูตรนะคะ คิดเป็น 192,570 บาทค่ะ 12 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ อยู่ที่ 42,000 บาทต่อเทอมค่ะ 13 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ตลอดทั้งหลักสูตรนะคะ คิดเป็น 490,700 บาทค่ะ 14 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ 20,000 บาทต่อเทอมค่ะ 15 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ ค่าเทอมอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเทอมค่ะ 16 มหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ก็จะอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเทอมค่ะ 17 มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ในปี 1 ถึงปี 3 จะอยู่ที่ 20,000 บาทต่อเทอมค่ะ ในปี 4 ถึงปี 6 จะอยู่ที่ 40,000 บาทต่อปีการศึกษานะคะ 18 ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 28,000 บาทต่อเทอมค่ะ 19 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ ค่าเล่าเรียนนะคะ จะอยู่ที่ 33,900 บาทต่อเทอมนะคะ 20 มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ค่าเล่าเรียนนะคะ จะอยู่ที่ 40,000 บาทต่อเทอมค่ะ 21 มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ค่าเล่าเรียนจะอยู่ที่ 23,000 บาทต่อเทอมนะคะ และสุดท้ายนะคะ มหาวิทยาลัยสยามนะคะ เหมาจ่ายคือ 250,000 บาทต่อเทอมค่ะ ค่าเทอมที่นุ่นพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ยังไม่ได้รวมค่าธรรมเนียมแรกเข้าศึกษานะคะ ซึ่งก็จะต้องไปศึกษาดูกันอีกทีหนึ่งของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลของค่าเทอมคณะแพทยศาสตร์แต่ละมหาวิทยาลัยตอนนี้นะคะ ก็จะได้เปลี่ยนแปลงกันไปบ้างแล้ว ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวีดัสสวัสดีลากันไปก่อนนะคะ